สวัสดีครับ พบเจอกับผมกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จอีกองค์หนึ่ง นะครับ เป็นพระสมเด็จอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้เป็นคาบกุอย่างนี้ก็ตีลงโซมาขุมพรม นะครับมีคาบกุอย่างนี้ก็ตีลงโซมาขุมพรม นะครับ ก็ ผมก็เคยแจ้งให้ทราบแล้วว่าพิมพ์มาขุมพรมเนี่ยนะครับ จะมีหลักๆอยู่เก้าพิมพ์นะครับ แต่บางที่อาจจะเขียนสิบพิมพ์ที่สิบพิมพ์ก็คือสังคติอาจจะแยกสองพิมพ์เป็นมีหูกับไม่มีหูนะครับแต่หลักๆคือจะมีเก้าพิมพ์ พิมพ์ใหญ่พิมพ์ทรงเจดีย์พิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์เส้นด้ายพิมพ์ฐานแซมพิมพ์สังคติพิมพ์ปกโพพิมพ์ฐานคู่แล้วก็พิมพ์อกคุด เก้าพิมพ์นะครับ องค์นี้ผมดูเนี่ย นะครับเกศเขาโป่งกลางฮะ เกศเขาโป่งกลางนะครับแล้วทรงเขาคล้ายๆพิมพ์ใหญ่ ทรงเขาไม่ได้เหมือนพิมพ์เจดีย์นะครับ